กายในเกมอีกแล้วนะครับ เลือกโหมดปานกลาง เดี๋ยวตัดจากตอนที่เข้าเกมเลยละกัน เอาเข้าเกมแล้วเหรอ แป๊บหนึ่งนะครับ ก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อย ไม่ทันไรก็เข้าเกมแล้ว เริ่มแล้ว ว้าว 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 เอ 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 โอ้ อุ้ย ลูกพ่อ ลูกพ่อยังอยู่ ไป ลุย อุ้ย มีเทียบเดชด้วย โอ้ย ยังไม่มีลูกวิญญาณ เฮ้ย เพื่อน เพื่อนล้ม เพื่อนล้ม ต้องรีบไปช่วยเพื่อน เพื่อนล้ม เพื่อนล้ม ว้าย แล้วก็ลง ลุกขึ้นมาเพื่อน อุ้ย อุ้ย โดนกัด อุ้ย ขอบคุณมาก โอเค เอาเพื่อนล้มอีกแล้ว เพื่อน โอเค เพื่อนขึ้นมาแล้ว อุ้ย เกือบ อี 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 เอ้ย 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 ตาต่อไป เก็บคะแนนแป๊บ แชะ กับตัว โอ้ ให้ปืน ดูลูกวิญญาณหน่อย เก็บได้กี่อันแล้ว ดูเหมือนว่ายังไม่ครบ เพิ่งเก็บได้แค่ลูกเดียว ทำไมไม่ได้ยินเสียงเลยแหละ เสียงแตกอะ ไป เสียงแตก ตรงนี้ปะ โอ้ ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ไป ลุย วิ่งเลยอะ เย่ เย่ ยอ เย่ อยู่ เย่ โอ้ย ซอมบี้มาแล้ว ซอมบี้มาแล้ว ไอ้ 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 อึดจัง ไอ้ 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 เฮ้ย เพื่อน ช่วยหน่อยดิเพื่อน เดี๋ยวก็เอาเบคอนข้างบนหัวนายเอาไปทอดเลยดิ เออ เอาอยู่ไม่ได้ยิน โห พอเป็นเสียงนี้นานได้ยิน เฮ้ย ซอมบี้ ซอมบี้ เอาไว้ตกหลุมอีกละ อี โอ้ย สไนเปอร์ลูกพ่อ ฉันรักเธอ แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลา เงินน้อยเกิน แต่ก็ซื้อได้ แต่เงินน้อยเกิน <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ซอมบี้ระเบิด ระเบิดเวลา อ้า อี อี มันอุดประตูได้ปะ เราไปอุดดู อุดได้ อุดได้ อิช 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 โอ้โห อุด โอ้โห เบคอนเต็มหน้าเลย ขอกินสักคำหนึ่งได้ไหมเพื่อน ยังไม่ได้กินเลยเพื่อน ขอกินหน่อย อุ้ย ไม่กินละ ถือสไนเปอร์ ของโหดกว่าเราอีก เฮ้ย เฮ้ย เพื่อน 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 จะช่วยเพื่อน ไปช่วยเพื่อน เออ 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 เพื่อน เพื่อนอยู่ไหน เพื่อนอยู่ไหน อ่ะ เพื่อนตาย ไม่ เพื่อนตาย เดี๋ยวเข้าเกมต่อไปนะครับ เดี๋ยวตัดฉากไปเลย อุ้ย เข้าเกมมาแล้ว อุ้ย สวยเลย เก็บ เก็บ เก็บคะแนน คะแนน วิ่ง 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 คะแนน คะแนน เกือบลืม ไม่ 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 กว่าที่มันจะหาย yes เฮ้ย ที่ไงคืออัปเดต ไม่มีปืนเหรอ เพื่อน อะไรเพื่อน ฮะ เฮ้ย บอส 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 อันนี้บอสของจริง อี อี อุ้ย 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 เมื่อกี้อะไรฟ้าผ่าใส่หน้าเลย เฮ้ย มีซอมบี้ขาด้วย ไฮ อุ้ย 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 ทำไมมันโหดจัง บอส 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 ยิงบอสไม่โดน อุ้ย เออ เออ เฮ้ย กระสุนอะไรอะ ซอมบี้ยิงได้ด้วยเหรอกระสุนเนี่ย อุ้ย เลือด โอ้โห เลือด หนี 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 วงเวทนี่เป็นวงเวทสายฟ้า โอ้ โอ้ โคตรโหดเลย เฮ้ย เก็บได้สองดวงแล้ว อี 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 เฮ้ย เพื่อน นายจะตายเอานะเพื่อน อี อุ้ย เกือบ เดินดีๆ เดินดีๆ เดี๋ยวโดนฟ้าผ่าไม่รู้ตัว โอ้โห โอ้ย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  เอ้ย ไม่ทันเพื่อน ขอโทษ เอ้ย เอ้ย วิ่งช่วยเพื่อนก่อน โอ้ย เอา โอ้ โดนลำแสงพิฆาต เมียว ไอ้ จัดการบอสอย่างนี้เลยแหละ ไอ้ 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 โอ้ย ช่วยด้วยเพื่อน ช่วยด้วย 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 เพื่อนช่วยด้วย เพื่อนช่วยด้วย ช่วยด้วย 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 อุ้ย ลุกแล้ว วิ่ง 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 โอ้ นี่ ซอมบี้ชุดเกราะอึด อุ้ย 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 หลบ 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 โอ้ย วิญญาณยังไม่ครบอีกเหรอ อี โอ้ย ซอมบี้ ซอมบี้ หลบ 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 เลือดลดอย่างเยอะ อี โอ้ย ซอมบี้ โอ้ย วิ่ง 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 อุ้ย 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 วิ่ง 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 สุด เออ เออ วิ่ง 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 เออ เออ วิ่ง วิ่ง โอ้ย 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 เออ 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 เฮ้ย เพื่อน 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 โอ้ย เกือบ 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 ช่วย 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 โอ้ย สกัดบอส สกัดบอส เจ็บ หลบ เลือด เดี๋ยวเลือดลด โอ้ย กระสุนยังไม่หมด เฮ้ย ยิบเติม อัดหน้าบอส ไม่โดนด้วย อุ้ย อุ้ย เอ้ย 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 วิ่ง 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 อุ้ย อุ้ย กระสุน กระสุน โดน โดน ระเบิด ระเบิด ปิ้ว ยิงดิ ว้าย เออ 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 เพื่อนไปเติมเลือดก่อนไป ว้า เอ้ย อุ้ย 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 เอ้ย โย เอ้ย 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 อุ้ย วงเวท วงเวท อู้ อือ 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 โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยที่เติมเลือดที่เติมเลือดที่เติมเลือด วิ่ง เพื่อน เดี๋ยวกูวิ่งไปเติมเลือดแป๊บนึง โอเค โอ้ยเฮ้ยเพื่อนมาช่วยไม่ทัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อน โอเคเพื่อนตื่นแล้ว ฟุด ว้าวเลือดเมื่อกี้นี่หิวใช่ไหมเนี่ย วิ่งคนนี้นะ วิ่ง ไปไม่ ไอ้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  ไม่ใช่ วิ่ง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  เอ็ง เอ็ง โอ้โหโอ้โห โอ้นี่ไงฮิวตัวเองได้หนึ่งรอบ ตื่นตื่น โอเคฟูด เอ็ง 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 วิ่งวิ่งวิ่งอุ้ยเกือบโดนกระสุนลงกระสุนด้วย เอ้ยช่วยเพื่อนกัน วิ่ง ว้ายโอ้ยเกือบ อัปเดตได้อัปเดตมาแล้ว ข้าอยากกินเหลือเกิน วิ่ง เออ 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 เออโอ้โหหันหน้ามาคันนี้ เติม เป็นอย่างโอ้โห เดี๋ยวอยากไม่ตาย อุ้ยอุ้ยโอ้โหเดินอัดหน้าเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย กระสุนยังไม่หมด เช็คเช็ค โอ้โอ้โอ้ กด วิ่ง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  ปังโอ้ยเอ้ย โอเคขอบคุณมากเพื่อน เอ้ยว้าว เออเฮ้ย วิ่ง เอ้ยวิ่ง เออ วิ่ง เออ วิ่ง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  เฮ้ย ไป เออ คะแนน คะแนน ไปก่อน เฮ้ย บอสเลือด บอสเหลือนิดเดียว จัดการบอสก่อน ไอ้ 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 โอ้ย วิ่งหนีซอมบี้ จัดการบอส จัดการบอส เอ้ย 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 วิ่ง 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 จัดการบอส เอ้ย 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 yes โอ้ โอ้ เดี๋ยวไปด่านต่อไปกันเลยนะครับ เอ้ย มาแล้ว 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 เอ้ย คะแนน คะแนน เก็บสักหน่อย ทำไมไม่เจอเหมือน ร้านมีกะบี ไม่ใช่ ไม่ ซอมบี้ ก่อกำแพงพวกเรา เฮ้ย สลิป เงินพอละ โอเค สไนเปอร์ลูกพ่อฮะ โอ้ย แม่หัวบังอะ เอาลูกเก็บได้ก็บ้าละ ฮะ ด้วยเหรอ เฮ้ยน้อง โอเค มาต่อ โอ้โห สไนเปอร์นี่หมดเร็วจริงๆ <gasps> ข้างล่างก็มี เอ้ย ยิสกาตัว เอ้ย ช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อน โอเค เดี๋ยวเราต้องไปหากล่องยาเผื่อตาย เออ เออ เก็บไว้ เฮ้ย ข้างหลัง ข้างหลัง อึด อึดเหมือนกันนะเนี่ย เอ้ย เฮ้ย ลูกแก้วได้แล้ว โอ้ย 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 ไอ้กระบีนี่มันโหดจริงๆ ต้องล่อไปหา sniper ลูกพ่อ เอาตาย ขอบคุณมากลูกแก้วสีน้ำเงิน เฮ้ยเพื่อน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 ล้มเพื่อนล้มเฮ้ยเพื่อนกำลังไปช่วยโอเค ลุยลุยลุยเฮ้ยช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อน โอ้ยมาจากไหนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมีคนล้มมีคนล้มเอ้ยเอ้ยลูกกระสุนข้างล่างเยอะจัง ข้างล่างไม่มีใครนี่เลยเหรอยังไม่ได้อัปเดตอาวุธสัก ฉันจะไม่ตายเหมือนคราวก่อนเอ้ยเอาตายขอช่วยเพื่อนกันเอ้ยเอ้ยไอ้เพื่อนข้างหลังอะไม่เห็นเลยเหรอมันเหลือเออขอบคุณมากครับกระสุนกระสุนไปไปไปมันจะมันคือคะแนน sniper ลูกเป้าแต่ sniper ลูกเป้าก็ช่วยอยู่นี่แต่ควรมัน one shot boss อันนี้เอาไว้ one shot boss ได้ easy easy เลยสามดอกก็ตายละ one shot boss ไม่ได้แต่สามดอกบอสตาย เรานี่ RPG 10ลูกบอสยังไม่ตายด้วยซ้ำไป ที่อัปเดตอยู่ไหนอะมี sniper ตรงนี้ด้วยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว อยากอัปเดตตอนนี้เฮ้ยมันมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ้าววิ่งแล้ว อยู่ไม่ได้ตรงโอ้ยมันพังเข้ามาแล้ว ตอนนี้หาที่อัปเดตก่อนเถอะ ที่อัปเดตอยู่ไหน อยู่ข้างล่างปะมาดูข้างล่างก่อน แต่ข้างล่างลงตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวขอลงไปข้างล่างก่อนนะครับ นี่ไงโอ้จริงเลยให้อัปเดตข้างล่างกูจับเกตยังไงเนี่ย ซอมบี้มาเป็นขนงเลยเพื่อน ที่ปั๊มเงินชั้นดีข้างล่าง เปลี่ยนกระสุนเช็คฉกชิกชักชักชักอีอีเปลี่ยนชักกระสุน RPG นี่สำคัญ แต่เราจะอัปเดตปืนเอาเป็น RPG แหละ นี่คืออะไร ไม่ใช่ผู้พิทักษ์เหรออุ้ยอุ้ยอุ้ยติดต้นไม้กับตายอยู่ ให้หัวกะโหลกหัวกะโหลกคืออะไรอ่ะ เก็บก่อน ปิ๊บ อินคิวคืออะไร โอ้จะอัปเดต โอ้ยซอมบี้ออกไปชิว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 จะไปอัปเดต โอ้ยมาอะไรนักหนา คนเขาจะไปอัปเดต โอ้ย ยิงสิ หมดแล้วกระสุน ขออัปเดตก่อน ขออัปเดตก่อน โอ้ยซอมบี้กระดูกฟัน ฟันแน่ อัปเดต RPG โอเค อัปเดตแล้วจ้า เดี๋ยว โอเค อัปเดตแล้ว ไปไปไปเฮ้ย ข้างล่างตัวนึง ตัวอะไรอะทำไมกระโดดได้ด้วย อ๋อ ก็ซอมบี้ธรรมดาแหละ เฮ้ยแต่ทำไมซอมบี้ตัวนี้กระโดดสูงสูง เอ้ยตาย เดี๋ยวกะว่าจะไปซื้อ healing สักหน่อย ขึ้นข้างบนก่อน อุ้ยมีแบบฉากกลางคืนด้วย โคตรสวย เก็บคะแนนก่อนครับ เดี๋ยวผมจะไม่ได้เอาไปอัปเดต จะเอาไปเพิ่มเลือด ไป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 วิ่งเลย วิ่งเลย เดี๋ยวมันหาย เย้ มีเพิ่มเลือดอย่างนี้ไหม เฮ้ย มาแล้วเหรอซอมบี้อ่ะ โอ้ย ไม่ไม่ ยิง
พี่ปอเตรียมชุด ว่ายน้ำ
เออโอ้ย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  sniper โอเค มีตัวไหนอีกไหม โอ้ยเกินเวลาถ่ายแล้วได้นะ ช่างเถอะไม่เป็นไร อย่าอย่าอย่า กระสุน RPG เอาเป็น กระสุน RPG เก็บเก็บ มันก็ไม่มีอะไร damage คูณ 2เหรอ ลงไปข้างล่างไปช่วยเพื่อนดีกว่า ข้างบนไม่น่าเป็นห่วง ไม่น่าเป็นห่วงเลย เดี๋ยวถ้าจบตอนนี้เดี๋ยวผมขอจบคลิปนะ สวัสดีเพื่อนลูกพ่อช่วยยิงหน่อยดิ โอเค แอ่งอ่ะ เอ้ย มันเป็น RPG นี่ แอ่ง Zombie หมดเร็วจัง ไปต่อ ไปต่อ โอ้ จบแล้ว ติดตาม EP หน้านะครับผม บ๊ายบาย